แต่หลายคนก็อาจจะเถียงว่าหมอดาวคะช่วงสงกรานต์หน้าร้อนขนาดนี้น่าจะใสยังไงไหวแถมหน้ามันด้วยมีวิธีการในการดูแลหน้าผิวหน้าผมอะไรยังไงบ้างวันนี้คุณหมอพริตตี้มีคำตอบค่ะ สวัสดีค่ะหมอดาวแพทย์หญิงชัดดาวจางวังกรคุณหมอพริตตี้นะคะวันนี้หมอมาในมาดใหม่ถ้าใครนะคะไม่ชินก็ต้องทำใจกันนิดนึงค่ะเพราะว่าวันนี้หมออยากมาหน้าใสๆค่ะแล้วทำไมต้องหน้าใสกันขนาดนี้เพราะว่าตอนนี้เป็นช่วงสงกรานต์อากาศร้อนๆจะแต่งหน้าเหนอะๆไปใหญ่ใช่ไหม อย่าถึงกระนั้นเลยค่ะดังนั้นค่ะหมอก็เลยอยากเชิญชวนว่าเรามาพักหน้าให้หน้าใสๆกันบ้างค่ะในเรื่องของการดูแลผิวหน้าก่อนเลยนะคะในช่วงสงกรานต์อากาศร้อนๆอย่างเงี้ยนะคะไม่ควรค่ะอย่างแรกเลยค่ะไม่ควรที่จะบกหน้าหนาเตอะค่ะเพราะว่าจะยิ่งทำให้เกิดสิวอุดตันยิ่งเรายังต้องใส่แมสกันด้วยใช่ไหมคะดังนั้นค่ะเลือกว่าวันไหนไม่ต้องการความเป๊ะเวอร์นะคะขอเป็นแป้งฝุ่นบางๆเบาๆนะคะก็คือว่าหลังจากที่ทาครีมบำรุงแล้วครีมบำรุงเนี่ยนะคะควรจะใช้ที่เป็นโลชั่นชนิดที่เป็นครีมหนักๆหนาๆก็ไม่ควรเช่นเดียวกันนะคะถ้าจะเป็นครีมบำรุงตอนเช้าหรือว่าครีมกันแดดเนี่ยก็แนะนำว่าเป็นโลชั่นกันแดดก็จะดีกว่าแล้วก็ตอนเย็นตอนกลางคืนเนี่ยนะคะเราก็ใช้เป็นครีมหรือว่าเป็นโลชั่นที่ทาผิวหน้าเป็นมอยเจอไรเซอร์ที่ไม่ต้องเหนอะหนะหน้ามากนะคะเพราะอย่างที่บอกไปค่ะเพราะอากาศที่ร้อนนั้นทำให้เกิดสิวอุดตันได้ง่ายคราวนี้สกินแคร์ว่าไปแล้วก็กลับมาที่เมคอัพก็อย่างที่บอกไปว่าจะต้องเน้นความบางเบาเลือกเป็นแป้งฝุ่นในวันที่เราไม่ต้องการความเป๊ะเวอร์นะคะแต่ถ้าต้องการความเป๊ะอาจจะขยับมาเป็น cushion นะคะหรือว่า BB ครีมที่เป็นรองพื้นบางเบานะคะไม่ควรใช้รองพื้นหนาเตอะค่ะนะคะอย่างต่อมาค่ะหลังจากที่เมคอัพกันแล้วก็อย่าลืมล้างเครื่องสำอางให้สะอาดหมดจดด้วยนะคะปัจจุบันนะคะเครื่องสำอางเนี่ยเราจะมีผลิตภัณฑ์สำหรับล้างเครื่องสำอางโดยเฉพาะนะคะซึ่งแนะนำว่าควรจะใช้ผลิตภัณฑ์ล้างเครื่องสำอางล้างเช็ดให้เกลี้ยงก่อนแล้วค่อยล้างหน้าด้วยโฟมล้างหน้าหรือว่าเจลล้างหน้านะคะคราวนี้อีกค่ะนอกจากเรื่องของสกินแคร์เมคอัพแล้วนะคะ น้ำภายในผิวก็ต้องให้ความสำคัญไม่แพ้กันนั่นคือการดื่มน้ำให้เพียงพอค่ะอากาศร้อนๆเนี่ยนะคะเรามักจะดื่มน้ำหวานกันอย่าลืมว่าน้ำหวานเนี่ยเมื่อไหร่ก็ตามไม่ว่าจะเป็นน้ำหวานกลุ่มที่ชงๆนะคะหรือว่าเป็นชานมมาในรูปแบบแอลกอฮอล์นี่ก็แอบมีความหวานอะไรอย่างนั้นเนี่ยต้องทำใจว่าผิวจะแก่จะเหี่ยวได้ง่าย ดังนั้นนะคะ ไม่ว่าจะดื่มเครื่องดื่มอะไรอย่าลืมดื่มน้ำเปล่าให้เพียงพอด้วย เพราะว่าการดูแลผิวภายนอกเนี่ยมันจะไม่ใช่ว่าสมบูรณ์สวยงามได้ถ้าเราไม่ดูแลผิวภายใน ก็ต้องกลับมาดูแลผิวภายในด้วยการดื่มน้ำให้เพียงพอด้วยนะคะ สุดท้ายนี่ค่ะ กันแดดนะคะใช้แล้วอย่าลืมค่ะ ไปไหนมาไหนกางร่มนะคะ ใส่หมวกนะคะ เพราะว่าทาครีมกันแดดอย่างเดียวอาจจะไม่พอกับแสงแดดที่แรงกล้าขนาดนี้เนาะในช่วงสงกรานต์นะคะ หมอดาวก็ขอให้พวกเรานะคะ มีความสุขนะคะ สบายใจสวยๆหล่อๆกันนะคะ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นในสงกรานต์ที่ยังมีโควิดอยู่นี้ ก็ขอให้ทุกคนมีกำลังใจที่จะสู้เพื่อตัวเราเพื่อสุขภาพที่ดีแล้วก็เพื่อผิวสวยนะคะ วันนี้หมอดาวต้องไปก่อนนะคะ คุณหมอพริตตี้ไปก่อน บ๊ายบายค่ะ